ก็รอโจ๊กข้าวต้มทรงเครื่อง รออยู่
ปลาสดไม่มาวะ
ร้านนี้น่าจะอร่อยเขารอ สวัสดีครับผม ฝั่งนี้คือร้านไก่ไก่ทอด อันนี้ราดหน้า เอ็มโฟ สวัสดีครับ ตลาดประชานิเวศหนึ่งครับ ซื้ออะไร
ยังไม่รู้เลย
นี่เป็นร้านไก่ ครับผม
ไม่เค็มนะปลา มีปลานิลไม่เค็ม
ทู ทูมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ไม่เค็มอยู่แล้ว
ข้าง
เชื่อจ้ะ ไม่ให้ถ่ายค่ะพี่ไม่ให้ถ่าย
ชมตลาดกันครับผม ชุดมีแต่สวยๆนั่นนะ
ไม่บายอ่ะบายบาย นอน
มันจะมันจะเป็นแค่เป็น
รองเท้า
จริง เออ จริง ให้รูปยป้าดูคุยป้าบอกโอ้อะไรวะเนี่ยรูปเข้าไปแหละ
ไปดูก่อนได้นะจ๊ะยี่สิบบาททุกอย่างในร้านเลยจ้า ยี่สิบบาทสามอย่างห้าสิบเลยนะครับ คลาได้รวมได้ทุกอย่างในร้านเลยจ้า เล็บมีกาวให้ในตัวนะจ๊ะพี่
อืม นิ่ม
ร้านขายมะนาว
ไม่เป็นไรกินได้
มะนาวอะโวคาโด
ได้
สตรอเบอรี่
นี่ นี่นิ่มแล้ว
เอาข้าวเหนียวน้ำด้วยห่อนะ
จะกินไหม
ข้าวเหนียวน้ำห่อนะ
มันมีมันแทรก เหมือนกันมันมีมันแทรกตรงกลาง โอ้ไม่คือบึงอ่อนใช่ไหม
ครึกครื้นมากตลาด โทษครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ ขึ้นทำงานแล้วครับ ได้เวลาแล้วครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับผม